สามอาการขี้หึงจนโดนผู้ชายทิ้ง หนึ่ง จับผิดเวลาคุยโทรศัพท์ ละเวงทุกครั้งที่เขาหยิบโทรศัพท์ และถามทุกครั้งว่า คุยกับใคร ใครโทรมา คุยเรื่องอะไร แบบนี้มันดูน่ารำคาญในสายตาผู้ชายนะครับ สอง กล่าวหาโดยไม่มีหลักฐาน อาจเป็นแค่ความรู้สึกหรือลางสังหรณ์มันเอามาใช้กล่าวหากันไม่ได้นะครับ หึงหวงแบบนี้มันดูงี่เง่าในสายตาผู้ชาย นะครับ ข้อสามครับ ล้ำเส้นความเป็นส่วนตัว การล้ำเส้นกันก็เหมือนกันไม่ให้เกียรติกัน ทำให้ผู้ชายรู้สึกแย่นะครับ ต่อให้รักกันมากขนาดไหน ก็อย่าล้ำเส้นความเป็นส่วนตัวมากเกินไป นะครับ